สวัสดีครับ ในวันนี้ทีมงานตัวพ่อไลฟ์สไตล์สงขลาครับ ได้ไปติดตามปัญหาเกี่ยวกับสภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าท้องฟ้ามีลักษณะเหมือนกับครึ้มฟ้าครึ้มฝน เหมือนกับมีหมอกหรือหมอกควันมาปกคลุมนะครับทำให้หลายคนสงสัยว่าเป็นเพราะอะไรและมีสาเหตุมาจากอะไร มาจากสภาพหมอกควันทางธรรมชาติ หรือเป็นหมอกควันจากประเทศอินโดนีเซีย ที่มักจะพัดเข้ามาสู่ภาคใต้ตอนล่าง ในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนตุลาคมนี้นะครับ เรื่องนี้ครับทางทีมงานตัวพ่อไลฟ์สไตล์สงขลามีคำตอบมาให้แล้วครับ จากการเปิดเผยของนางสาวพะเยาว์ เมืองงาม ผู้อำนวยการศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก บอกว่าลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นไม่ใช่หมอก แต่เป็นลักษณะของฟ้าหลัว เกิดจากฝุ่นละออง เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนๆติดต่อกันหลายวันทำให้อากาศยกตัวลอยขึ้น เมื่ออากาศเบาก็จะมีฝุ่นละอองขึ้นตามไปด้วยทำให้ฝุ่นเล็กๆจะลอยแฝงอยู่ในอากาศ สิ่งที่มองเห็นจึงเป็นลักษณะฟ้าหลัวไม่ใช่หมอกหรือหมอกควันจากประเทศอินโดนีเซียสำหรับฟ้าหลัวเนี่ยนะครับจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เราไปฟังคำตอบเรื่องนี้กันเลยครับ
2-3 วันที่ผ่านมานะคะ ก็คาดว่าน่าจะเกิดเป็นลักษณะฟ้าหลัวไม่ใช่หมอกนะคะ เพราะว่าหมอกเนี่ยจะต้องมีความชื้นพอที่จะทำให้เกิดหมอกได้ แต่ตอนนี้ถ้าเราได้เช็คจากตรวจเช็คจากอากาศที่เราตรวจอากาศชั้นบนขึ้นไประดับสูงๆก็ความชื้นไม่ให้เลยนะคะ ความชื้นที่ผิวพื้นก็ไม่ให้อยู่ประมาณแค่ 60-70% เท่านั้นเอง ก็ไม่ใช่หมอก แต่ว่าทางอุตุจะเรียกว่าเป็นลักษณะของฟ้าหลัวนะคะ ฟ้าหลัวเนี่ยจะเกิดจากฝุ่นละอองมากกว่า ก็คืออากาศร้อนๆร้อนติดต่อมาหลายวันเนี่ยก็ทำให้อากาศยกตัวลอยตัวขึ้น อากาศเบาก็จะมีฝุ่นละอองอะไรขึ้นไปด้วย ฝุ่นละอองเล็กๆก็จะไปลอยแฝงอยู่ในอากาศ ก็จะทำให้เรามองเป็นลักษณะฟ้าหลัว มองไปไกลๆไม่ค่อยเห็นนะคะ ถึงมีแดดออกมาแล้วก็จะไม่หายไป แต่ถ้าเป็นหมอกเนี่ยมีแดดมีอะไรเข้ามาหมอกก็จะหายไป แต่ว่าถ้าเป็นลักษณะฟ้าหลัวเนี่ยจะมีโอกาสเกิดได้ตลอดเวลาค่ะ